เคยเป็นพระเอกด้วยดิ
<laughs> เดี๋ยวครับเตรียมตัวเดินทางไปแพลุงหรั่งนะครับเช้านี้
แพลุงหรั่งครับ
ครับจะดูครับมากันเพียบเลย
แกเป็นฝรั่งหรือเปล่า
นะ
แต่อีกอีกชั่วโมงนึงอะอดข้าวไหวเปล่า ไหวเปล่า
มากันเพียบครับไม่น่าเชื่อ
อ่าเข้าไปเข้าไปพี่ พี่แม่ไม่ไปเหรอ
ไปไปเดี๋ยววันนี้ครับ
ครับพี่ ถ่ายอย่างเดียวนะพี่นะ นี่เราไปไหนกันครับพี่
ไปแพลุงหรั่งฮะ
แพลุงหรั่งมันมีอะไรครับถึงเราต้องไปกันครับพี่
ใส่น่าจะมีแพนะน่าจะมีแพ
อ๋อมีน้ำไหมพี่มีน้ำไหม
อาจจะมีนะไม่แน่ไม่แน่
มีน้ำนะครับผม